ไทยแลนด2022ไฮนี่อามันดาอเมนดาเจน,จน และกท่ันครับขอเสียงปรบมือให้กับไหดีและหนูดีด้วยนะครับสวัส<ช>ดีทั้งสองสาวทำไมต้องมีสาระผ่านกันด้วยครับ<ช><ด>ไหดีหนูดีเพิ่มความปัง<ช><ด>ครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้มีอะไรอยากจะพูดกับการจัดงานของเราในค่ำคืนนี้ไหมครับทั้งไฮดีและหนูดีนะครับสำหรับ Miss Grand PSP 2023กับทั้งสามจังหวัดครับ จะบ,บอกว่าปังมากนะคะแล้วก็ผู้เข้าประกวดเนี้ย่อนข้างจะแบบเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำนะคะเป็นฟิลแบบว่าความปังอย่างเดียวเลยนะคะในวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติเราสองคนนะคะให้ได้มาร่วมง,งานในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะก็ปังอยู่แล้วค่ะปังบริย่แน่นอนนะคะรอเลยว่าใครจะได้มงในวันนี้ค่ะครับผมแล้วหนูดีนะครับอ๋อฤกษ์ฤกษ์ก่อนครับออ ขอเอาใจทุกคนก่อนเลยนะคะวันนี้ไม่ค่อสบายนะคะแต่ว่าจะบอกว่าที่เป็นครั้งแรกเลยที่มันมิสแควร์แล้วจัดในโรงละครเนาะแบบนี้ก็รู้สึกตื่นเต่นมากๆค่ะแล้วก็วันนี้มาหาพี่เตยด้วยพี่จีีนะคะแล้วก็ผู้เข้าประกวดไม่ั้งหมด9คนครับผมได้ตำไหนทุกคนแล้วโบนิ่คือ นี่ครับเป็นผู้เข้าประกวดปีนี้จะมาจังหวัดนี้เพราะว่าเป็นสายแน่นอนนอีก1ชั่วมงแถวเริ่มต้นก็ปั่นกันแล้สองสาวนะกทั้ให้ดีแล้วก็ดูดีครับได้เลยว่าอีกไม่กี่เดือนนะอีกประมาณเดือนก,อนกว่าจะเข้าสู่เทศกาลริสแปรนไทยแลนด์2023แล้วเป,ป็นยังไงบ้างคำรู้สึกใจหายไหม ใจหายมากค่ะก็เรวยระยะเวลาที่เหลืออันน้อยนิดนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ลงหายใจนะคะหมายถึงแบบงานนะคะที่กำลังจะแบบว่าฟนอลมิสแกรนนะคะไทยแลนด์แล้วก็รู้สึกไวมากเพราะว่าสักแป๊เราเองก็อำลาของจังหวัดเราไปแล้วแล้วเราก็จะต้องมีการอำลาของเวทีใหญ่ด้วยเลยนะคะรู้สึกใจหายมากๆแต่ก็อยากฝากน้องๆนะคะว่า อ๋อไม่ต้องดูนางนารุ่นพี่มากจนเกินไปนะคะเพราะว่าแน่นอนเราประกวดเนี้ยคะ่ะเราจะต้องมีการดูว่าอุ้ยคนนี้คนนั้นก <ขอ S 1> ึง <ขอ S 1> มากในปีนั้นๆอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราอาจจะลืมมองตัวตนของเราไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็ให้มองตัวเองก่อนว่าจุดเด่นจุดแข็งของเราเ่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆเอาออกมา r e p r เซนต์ให้คนเห็นว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างแล้วการที่เราแบบชนะใจคนชนะตําแหน่งด้วยการเป็นตัวของตัวเองน่าภูมิใจที่สุดแล้วคะ่ะ ครับผมแล้วใครอยู่ดีครับคำถามมากเลยคนะอันนี้หนูหรือว่าแก่แก่แก่อะแล้วเชิญต่อบจะบอกว่าใจหายพี่ชางเพราะว่าแต่เพิ่งร้องเหรอแต่เพิ่งร้องหรือยังอยากอยากเฮ้ยอะไรล่ะจะบอกว่าใจหายมากๆค่ะเพราะว่าตลอดเลยยังไม่ลา กือบหนึ่งปีเนาะเจที่เราได้ทํากิจการที่เราได้ทํางานร่วมกันแล้วก็ยังมีเก็บตัวในกองอีกที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันเนี่ยในเนี้ยมันทาให้เราใจหายว่าอพึ่งจะแบบอ้าวโชคดีเลยมีเจตระนาไปวันนี้นะอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราก็ต้องอำลาแล้วแล้วก็อำลากองใหญ่ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะอำลาอ่างทองอีกด้วยเป็นคนสุดท้ายในท็อปเทนเลยก็ ถ้าอ,อยากโดูเนททิชชู่ให้หนูก็ได้นะคะหนูร้องแน่นอนเลยก็าไปให้กำลังใจได้นะครับที่ Miss Brand อ่านชอนะครับอีกไม่กี่วันจะมาถึงแล้วอ่านแน่นอนถ้าเกิดเขาพูดถึงในเรื่องของการประกวด Miss Brand Thailand 2022ที่ผ่านมานะครับทั้งสองคนนี้ก็เป็นที่โดดเด่นแล้วก็นะครับจับตาของทั้งแฟนนางงามนะครับแล้วก็เพื่อนๆของเราด้วยเพราะว่ามาในสายของนะครับในเรื่องของคําที่พี่วัชชอบพูดบ่อยๆความพยายามไม่เคยทรยศใครมายกตัวอย่างอยู่ดี ตื่นตีสี่ทุกวันมาแต่งหน้าทําผมจนคุณวัฒน์เห็นถึงความพยายามเราคิดว่าตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทําให้เราผ,าผาสบความสำเร็จอย่างเช่นในวันนี้ไหมดูดีหนูคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเหมือนทําให้ป๊าป๊าได้เห็นว่าหนูต้องการมุจริงๆหนูมาที่นี่หนูไม่ได้มาเล่นๆหนูมาเพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเวสแปร์จริงๆและการที่หนูตื่นดีสีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า อ,อ๋อตื่นมาแต่งหน้าสวยลงมาถ่ายรูปโชว์แันะค่ะมันไม่ใช่แค่นั้นแต่มันหมายถึงการที่เรามีระเบียบวินัยในตัวเองอยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะทํางานเพื่อองค์กรพร้อมทีม่จะพาองค์กรเดินไปข้างหน้าได้อีกอะไรเงี้ยค่ะก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าพี่ไม่แนะนําให้น้องตื่นตีสีนะคะเพราะน้องจะอ่องเลยวันสุดท้ายเลย <c oughs> ขอบคุณค่ะแ <c oughs> ต่ผมอันนี้เป็นสายขยันานาครับตื่นตีสีมาสายพลังของเรามากพลังเหลือล้อนลือเจนไอรี เราคิดว่าการที่เรามีเอเนอร์จีมากๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทําให้เราถุกตาต้องใจทั้งบอสรวมถึงแฟนๆนางงามเลยครับทีนี้ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในองค์ประกอบข้อดีในตัวเราในหลายๆอย่างเราค่อนข้างมั่นใจว่าเรามีข้อดีเยอะนะคะแต่ว่าเอเน g y จีเราเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าไม่มีใครทําได้เพราะว่าการนอนน้อยตื่นตีสี่ของดีก็อาจจะกลายเป็นปัญหาในวันข้างหน้าได้<า>แต่ทฮดี้เองยิ่งนอนน้อยเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่งมีพลังมากเท่านั้นนะคะเราเป็นคนที่นนยิ่งนอนดึกยิ่งดีอะไรเงี้งยค่ะถ้าวันไหนเราดีเยอะๆเนี่ยรู้ได้เลยนะคะว่าเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนอ่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เราใช้พลังต,งตรงนั้นของเราเนี่ยในทางที่ดีในทางที่ถูกนทางที่ควรเพราะเราก็แบบเอาพลังที่เรามีเนี่ยไปแชร์ให้เพื่อนเอาไปใช้บนสเตจเอาไปใช้ในกิจกรรมทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะจนกลายเป็นเอกลักษณ์แล้วกลายเป็นแฮชแท็กให้ที่พลังไบได้จริงๆบอกตรงนี้นะคะว่าไม่ได้ใช้ใบจริงๆนะคะ อาจจะทั้วันนี้คนยังเข้าใจว่าเรากินใยจริงๆอยู่นะคะเช่นการร้องเพลงแล้วเราได้พวงอะไรใบมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เสียดายเหมือนกันนะเพราะเราไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าจริงๆเราเอเนอร์จีเราอกมาแบบจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆเป็นใบทิพปใบทิพใช่ค่ะก็ใบที่แบบเอ็มอะไรนะเอ็มเอ็มขวดที่เป็นขวดขวดกินแล้วจะเขาไม่ได้พูดนะคะพูดได้ไม่หมดไงตอนที่เป็นเครื่องมือประจำลังเป็นร้อยเ็นติบแล้วแกันะ นั่นแหละแต่ว่าทุกอย่างนะคะในการฝึกฝนก็อยากบอกน้องๆว่าบางทีเนี่ยมันมาที่การฝึกฝนของเราด้วยว่าเราพกข้อดีอะไรมาบ้างเรามีจุดร้อยตรงไหนเราก็ทําให้มันติดให้มิดให้ได้ในจุดร้อยนั้นๆอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นให้ที่หมุนไม่เก่งแต่เรามีซิกเนเจอร์เป็นการริสเัลราฟได้มันมาจากการฝึกฝนทางนั้นนะคะก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆในรุ่นต่อไปค่ะแต่ผมป่งท้ายกันนี้ละ อีกไม่นานเกินรอทุกทา่าน,านจะได้ทราบแล้วว่าใครนะที่เป็นตัวแทนของทั้ง3จังหวัดมีอะไรอยากจะแนะนําว่าที่มิสเรนทั้ง3จังหวัดนี้นะครับว่าพอเข้ากองใหญ่แล้วเราต้องทาแบบไหนให้โดดเด่นแล้วก็ถูกตาต้องใจของคุณวัฒน์ครับก็อย่างที่พี่วัฒน์บอกเลยค่ะความพยายามไม่เคยทอย,ยดใครจริงๆนะคะถ้าเรามีความพยายามมากสุดชีวิตเท่าที่ชีวิตคนมึงเนี่ยจะทําได้ แน่นอนว่ามันจะไปเข้าตาคนแน่นอนรวมถึงพี่นวัดเองด้วยเราสู้ในทุกๆท,ทางทุกๆด้านทุกๆก,กิจกรรมทุกๆวันมันจะเป็นหนึ่งเดือนที่สามารถลิกชีวิตของเราได้เลยนะคะอยากฝากน้องๆมากจริงๆว่าสู้เท่านั้นค่ะสู้จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่แต่ก็อยากหาไม่เลยดีกว่านะคะให้หาวงมาแต่บ้นหัวเราให้ได้จะดีที่สุดะคะ่ะก็อยากเป็นกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปนะคะกับผมต่อไปให้ดูดีนะครับ ค่ะก็อยากจะบอกคนที่กำลังจะมงในคืนนี้ว่าอันนี้มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเราเรายังต้องเข้ากองใหญ่เรายังต้องไปเจออีกเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเราจะหยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้เลยเป็นนางงามต้องใหญ่หยุดพัฒนาภาษาการเดินการพูดการออกสื่อการเที่แค่แนคนรับ การทำยังไงก็ได้ให้คนมารักเราเพราะว่าปีนี้ป้าะปาพูดแล้วว่าป้าะปาหา star. s t a ร S T A R star you know ก็นั่นแหละค่ะากามีแฟนคลับอันนี้พี่พูดเลยละกันาการมีแฟนคลับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในปีนี้อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเพราะว่าถ้าสมมติเราเฟกอย่างเงี้ยแล้วพอเราอยู่กับแฟนคลับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อ ตัวตนของเรามันก็จะออกมาอยู่ดีถูกไหมคะแล้วจากคนที่เขารักเราที่เราเป็นแบบนี้วันแรกอะ่ะเขาก็จะค่อยๆเฟดออกไปสู้เราเป็นตัวเองให้เขารักเราที่เราเป็นเราตั้งแต่วันแรกเลยดีกว่านั่นแหลคะค่ะก็อยากจะฝากน้องๆไว้นะคะว่าการเป็นตัวเองดีที่สุดอยู่กับแกร์ดูแกรนดทาตัวเองให้เป็นแกรนดนะคะต้องเข้าใจบริบทของแกรนดถ้าเรายังรักแล้วก็ยังอยากอยู่กับแกรนดพูดแท่ประป๊านะคะไม่รู้ป้าป๊าอยากให้พูดหรือเปล่าแต่นี่ยพูดจบ นั่นแหละค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆที่คืนนี้อาจจะไม่ได้มงใหญ่ไม่ต้องเสียใจตัวพี่เองพี่ก็ไม่ได้มงมาตั้งแต่วันที่แรกที่พี่ประกวดพี่ก็สู้มาเรื่อยๆของพี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเสียใจให้เก็บเอาตรงเนี้ยไปพัฒนานตัวเองไปเรื่อยๆว่าอุ๊ยฉันหกข้อตรงนี้ฉันจะไม่เก็บฉันไปเรียนต่นฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ฉันไปฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฉันทาอะไรไม่ได้ไปฝึกให้มันดีแล้วพี่เชื่อว่าสักวันน้องจะเป็นตัวน้องที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วจะได้ขึ้นมายืนบนเวทีมิส o วนไทยแลนด์แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะครับผมได้เลยครับคือ2ตัวแทนนะครเป็นทีมมิสแวนไทยแลนด์ง2ครับไนนี่และลูนี่ขอบคุณทั้ง2คนด้วยนะครับครับผมขอ้โหเรียกได้ว่าเลยครับน้องของรามีกำลังใจเยอะมากขึ้นเลยนะครับได้รับคำแนะนำเทคนิคดีๆนะครับจากรุ่นพี่ของเราทั้งสองคนด้วยกันได้เลยครับ เอาละครับทุกท่านครับแน่นอนว่านอกจากการประกวดของเราในครั้งนี้นะครับที่เราจะเป็นหานะครับ